จูห้าฝา ซึ่งตอนนี้สามารถซื้อโซจูได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ห้าทุ่ม ไปซื้อโซจูเพิ่มได้นะคะ
ห้าค่ะ ครบค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวปัสนีจะส่งคำตอบนะคะ
ค่ะ
กติกาก็คือทายคำถามตอบคำถามห้าต่อสามโอ้ห้าต่อสองโอ้ยสามต่อสองในห้าคำถามนะคะไอ้ไหมอีเคิลคุณเริ่มเมาแล้วเคิลโซจูไปซื้อเพิ่มมันไม่พอ
ไม่ มันปิดหมดแล้วพี่
เซเว่นยังมี
สองเรื่องรวมกัน
ปิดห้าทุ่ม
เอาไป
โอเคค่ะ
หมดตัวเลยอ่ะ
คำถามแรก
มองไม่รู้ว่ามันจะรับไหมเด้อพี่จอมน่ะ
คำถามแรกของเราคำถามที่หนึ่งค่ะ
เท่าไหร่
จงบอก
ลังหนึ่ง
ยกมาเลย ยกมาเลย
สัตว์เลี้ยงที่ปัสนีเราชอบหนึ่งประเภทค่ะหนึ่งสัตว์ค่ะ
แมว
ตะขาบค่ะตะขาบ
สัตว์เลี้ยง
ให้ตอบก่อนฮะ
แมวพี่แมว
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง
ไม่เอาไว้นี่ก็ได้ไว้นี่ก็ได้ไว้นี่
ใครตอบก่อน
อ่ะปรึกษากันเลยค่ะ
งูใหญ่กุลากุล่า
ใครจะตอบก่อน
ปรึกษากันเลยค่ะ
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบทีเดียวเลยเป่ายิงฉุบอ่าเป่ายิงฉุบ
หนึ่งสองสาม
สองสาม อ่า ผมตอบก่อน
โอเค
ขออนุญาตตอบเป็นดูจากลักษณะ
อ่า
ชอบใช่ไหม
ผมว่าเป็นคน
กระดิบกระดิบ
อื มด้วยความที่เขาอยู่คอนโดอยู่อย่างนี้ผมว่าขอผมขอตอบแมว
อ่า แม่
พี่หวังโดนแย่งอ่ะ
คุณหม่องค่ะ ทีมคุณหม่องว่าไงคะ
ตอบซ้ำก็ได้ใช่ไหม
อะไรคะ
ตอบซ้ำก็ได้ไหม
ตอบเหมือนกันได้
ไม่ได้ค่ะ ตอบซ้ำไม่ได้
ผมตอบว่าแคท
อ๋อเป็นเหมือนกัน
พี่หม่องไม่ได้
แปลไทยเป็น
ไม่ได้ เพราะว่าเธอแพ้แล้วเธอต้องตอบซ้ำไม่ได้มันมีคำตอบแค่นี้
พี่หมองมันเขาเหลือจะเลี้ยงตุ๊กแกเลยนะ
ตอบซ้ำไม่ได้
ฉีกพี่ฉีกฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลย
ครับ โอ้ อีเหี้ยอย่างงี้กูก็
พี่หน้ามันเหมือนคิวเทโอป้าเลย
กูก็แพ้ อ่าไม่ได้ไม่เป็นไร
ตอบซ้ำไม่ได้
ไม่เป็นไร อันนี้เขามีสมองเลยใช่ไหม
อ่า
ผมตอบว่า
นกแก้วมาคอ
งูเห่า
อ่าฉีกฉีก
มึงเลี้ยงงูเห่า
คุณผู้ช่วยคะ มีคำตอบที่ถูกไหมคะ คุณช่วย
พิมพ์มาค่ะพิมพ์มาค่ะ
เดี๋ยวนะ อ่าหนึ่ง เราต้องรอการพิมพ์อีก
คุณผู้ช่วยคะว่าไงคะ น้องเนิร์ดคะ
มีคนถูกค่ะ
จริงเหรอคะ
งูเห่าถูก
ถ้าถูกถ้าถูกก็เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยเลี้ยงงูเห่าเหรอ งูเห่าเหรอ นี่ค่ะอยู่บนหัวค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
อ่ะคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เอ๊ะเหมือนกับ
ว้า
แม่ปรบมือ
พี่เอกแกเป็นคนน่ารักแกต้องแบบชอบอะไรแบบกุ๊กกิ๊กอ่า
อ๋ออย่าว่าเกมเพิ่งจบเหรอ
เพิ่งเริ่ม
อะไรเนี่ย backstage แป๊บหนึ่ง backstage พักก่อนอย่าเพิ่งยังไม่ใช่ที่ฟิน
อ่ะคำถามที่สองคำถามที่สองอ่า
คำถามที่สองค่ะ
กดปิดแล้วเอาใหม่
อวัยวะที่ชอบ
สวย มาไม่นิดนึงที่ชอบมอง
อ๋อชอบมอง
ไม่ใช่อวัยวะตัวเอง
อ๋อที่
อวัยวะ
ตัวเองเหรอ
ชอบ
ไม่ใช่อวัยวะคนอื่นลูกนะตัวเอง
อ๋อตัวเองเหรอ โอ้ตัวเอง
ที่เขาชอบตัวเองไม่ใช่
ขอชอบขอชอบมองได้ไหมถ้าชอบมองนี่ตอบได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเหรอ
มันง่ายไป
อวัยวะตัวเอง
เอออวัยวะตัวเองที่ชื่นชอบ บนร่างกายคำถามนี้ขอคำตอบนี้ขอเป็นพี่หม่องตอบก่อนค่ะ
โอ้โหแม่งทีอย่างงี้ไอ้โยนให้กูเลยนะ
เอาก็สลับกันไง
ผมคิดว่าเอกน่าจะชอบปาก
น่าจะถูกไหมพี่จัน เติม
อะไรนะ
ตูดพี่
ของตัวเองนะ
อ่าของตัวเอง
ของตัวเองที่ตัวเองชอบที่ตัวเองชอบ
ของตัวเองของตัวเอง ของตัวเองนะ
ปากพี่
ฮะ
ปากถูกต้องแล้วพี่ พี่หมีทำไม
ยังยังยัง
อย่าเพิ่งสิ
อะไรเขาไม่ได้บอก
ยังยัง
อ่ อะไรเนี่ยนี่คืออะไร
เมื่อกี้นี่กูก็มีคนชี้นำอย่างนี้แหละ
มันเดี๋ยวเขาก็ยิงถามมัน
ผมคิดว่าเอกเอกน่าจะชอบปาก เพราะว่าปากเอกน่าจะทำอะไรได้เยอะกว่านี้ว้าว
พี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะคะ
เฮ้ยโอ้โห
น้ำหนักเยอะน้ำหนักเยอะไม่ได้
มาว่ะ
เอ็กตา
มาว่ะ
ไม่ต้องพูด
เอ็กตา เอ็กตากันซีนค่ะ
มาว่ะ
โต๊ะพัง
อ่ะ
ไม่ตอบ
เอาไปแล้วหนึ่ง
ต่อ
อ่ะผมขออนุญาต
คน
น้องฟุกกดรีโมทให้พี่หน่อย
ผมว่าจะจากที่มองนะ ผมว่าพี่เอกอะชอบส่องกระจก
มันตกแค่นี้แล้วเนี่ย
อะไรนะ
พี่เอกส่องกระจกก่อนแล้วพี่เอกหันข้างปุ๊บพี่เอกชอบจมูกตัวเอง
นี
เออ
่
พี่เอกส่องกระจกปุ๊บพี่เอกหันข้างชอบจมูก
เกมไปทำงานอย่างอื่นไหม
ถ้ากูจับได้ว่าหัวกันนี้กูกระทืบทั้งหมดเลยนะ
น้องเนิร์ดคะ น้องเนิร์ดคะ
มึงไม่คิดว่าเขาถอดเสื้อแล้วมองอย่างนี้เหรอวะ
อ่า โนในออฟฟิศถอดเสื้อไม่ได้อ่าเขาชอบเหมือนกัน
น้องเนิร์ด
แบบยืนยืนแล้วมองกระจก
น้องเนิร์ดว่า
อ่
เงี้ยเฮ้ยโห
ยังไงคะ มี
า
ว่ะมาว่ะ
มีคนถูกไหมคะ
ไม่มีคนถูกค่ะ
เออไม่มีคนถูกมันกว้างไป
อ่าไม่มีคนถูก สรุปแตด
ไม่
ปากและ
แต่
ปากและแตด
ปากและแตด
เดี๋ยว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 
เอาพี่
ปากแล้ว
ไม่ถ้า
ขอดู
จมูก
ไม่มีคนถูกก็ต้องให้ทายใหม่
แตดหน่อยฮะ
ว่าข้อนี้ไม่น่าใช่
ดิ
ไม่น่าชอบเอาจริง
ไม่
ขอดูแตดหน่อย
เดี๋ยว อะไรวะ ปากและแตดเหรอ
ถ้าไม่ถูกก็ต้องให้มีคนทายใหม่
ข้อนี้กูว่าไม่ชอบเอาจริงไม่ชอบไม่ชอบเลย
ผมขอดูแตดนะฮะ เอา
ไม่ไม่ไม่
อันนี้ อ่ะผมขอดูแตดนะ
ถ้า
เกลียดเสียงขีดอ่ะ
ไม่ ถ้าไม่มีคนถูกไม่ให้ทายใหม่เหรอ
แต่ให้ทายใหม่ไงแป๊บหนึ่งแตดก่อน
เขาเขาแข็ง
ไม่
แตด
แตดนี่คือชอบแตดหรือว่าอะไรเอออุ้ยผมชอบเนี่ย
ไม่ใช่ สรุป
ไม่กูว่าไม่ชอบพี่เอกไม่ชอบแต่
ไอ้ผมรักแตด
ไม่ใช่กูจะมันไม่มีใครถูกไง
แน่นอน ไม่ชอบไม่ชอบ
เอาเลย เอาเลย
มันไม่มีใครถูกไงกูเลยต้องสรุปก่อน
ไม่มีใครถูก
อ๋อเลย
ผมว่า
อ่าเร็ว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 
โอเคผ่านไปผ่านไปผ่าน
สโคปให้
โอเค
วันนั้นตอน
สโคปให้
ตอนส่องกระจกพี่เอกจะแบบ
ไม่สโคปให้ลึกกว่านั้น
ผมว่าพี่เอกชอบรอยยิ้มตัวเอง
ก็ปาก
ไม่ก็ปากไม่ได
ไม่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 
้
ผมขออีกทีนึง
อวัยวะ
เอาไม่ได้เหรอ
พี่เอกชอบกล้ามท้อง
ผมขออีกทีนึง
พี่เอกชอบกล้ามท้อง
อ๋อชอบของตัวเองใช่ไหม
ผมว่าพี่อะชอบขาตัวเอง
ของตัวเอง
อะไรนะคะ
ขาขาขาเรียวขาเรียว
เอางี้เอางี้ เอางี้ เอางี้ กูตอบเลย พี่เอกชอบก้น ก้นตัวเอง
อ๋ออ่ะนั่งนั่งนั่ง
ก้นตัวเอง
อ่าขอ
นั่งจบจบ
ก้นตัวเองเละและหลวมมากเลยอ่ะ
ขอเฉลยขอเฉลยขอเฉลย
ไม่น่าชอบ
โอ้ยตายแล้ว โอ้ย
อ่ะน้องเนิร์ดคะ
ไม่มีคนถูก
แปด
อยากรู้อ่ะอยากรู้
เกลียดเสียงผิด
มึง
อันนี้
อ่ะ
จะแตะสองครั้งแล้วนะ
มือมือ
รู้ว่าที
ตัวเองชอบตัวเอง
อันนี้อยากรู้ อันนี้อยากรู้ว่าพี่เอกชอบอะไรฮะ
เอกมาช่วยเหลาให้ อย่า คนอื่น พึ่งสิมึงต้องตอบให้ถูกก่อน
เฉลยยัง
เอา
มันไม่ได้คะแนน
ไล่ดู
ต้องตอบให้ถูก
พี่เอกชอบลำไส้ใหญ่ตัวเอง
อี
ชอบมือพี่
อวัยวะภายนอก
อวัยวะภายนอก
ผมก็ฉีก
คนเหี้ยอะไรชอบลำไส้ใหญ่
อันนี้แสดงว่าตอบใหม่ไหม
ภายนอก
ตอบใหม่
ผมคิดว่าพี่เอกชอบมือตัวเอง
มือ
อ่ะ
อวัยวะภายนอก
ผมว่าพี่เอก
ภายนอก
มือ
หู
ชอบตาตัวเอง
ยังไม่เปิดกับหน้า มีเกือบละ ถูกแล้ว เกือบแล้วนะ
เกี่ยวด้วยเหรอ เอาอีกแล้วอ่ะ
ชอบคิ้ว ชอบคิ้ว
ขออีกรอบหนึงขออีกรอบหนึงครับผมครับแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกหรือไม่ถูก
ยับหนึ่งน้องเอิร์ธคะ
ไม่เกี่ยวกับหน้าค่ะ
อ่า
มีคำใบ้แสดงว่าไม่มีคนถูกแต่นะคะ
โอเค
เร็วอยากให้เกม
ตรงนั้นเลยนะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
อยากให้เกมได้สองแต้ม
รู้แล้ว พี่เอกชอบพวงตัวเอง
พี่จะเอาตรงนั้นเลยเหรอ
พวง
ชอบพวง
ง่วง
อะไร
พวงพวงเลยแหละ
กู
พวงมาเลยแหละ
กูคิดว่า
ต้องวางว่ะ
พี่เอกชอบ
อ้าว พวงไงพวงไงพวงไข่อะ
ได้เต็ง
หำเหรอ
พวงเออมาเป็นพวงเลย
อันนั้นคือเกียรติที่สุด
กูว่ากูว่าพี่เอกชอบหน้าอกตัวเอง
ภายนอกภายนอก ภายนอก
อ่า
อ่า อ่า เกม
เราไปมั่วนี่แหละตอนนี้จะได้เปิดโชว์แล้วได้โอกาสแล้ว
ผมคิดว่าพี่เอก ถ้าหน้าอก ขออนุญาตขอชอบกล้ามอกอ่ากล้ามอกไอ้ยช่วงช่วง
แต่มึงจะ อ่าฮะฮะฮะ
เฮ้ยมาเซน
อกนี่ช่วงนี้ อ่าช่วงนี้ช่วงนี้
ย่างไส้ไว้รอพี่โอหน่อย
พี่ติงโอบอกว่ากำลังมาเปลี่ยนไหม
เออย่างไส้ไว้รอพี่โอหน่อย
เราเปลี่ยนไหม
กับหอย
ย่างไส้ไว้รอ
มันยากเหรอน้องเนิร์ด
กับหอยแครงมันอ่ะ
มันยากนะ
ยากเหรอ
ฮะ
อวัยวะที่เล็กที่สุด
พี่บอกว่า บอกมันเลิกอะพี่เอก
มันจะไม่ตกหรอกไม่ตก
โอเค กูตอบเลย
อ่ะ
พี่เอกชอบหัวนม
บูธดีเจวันนี้เปลี่ยนนิดนึง
น้องเกม เล็กที่สุดคิดดีๆก่อน
ขอดูก่อน
พี่
เล็ก
ไม่เล็ก
บัก
ที่สุด
นะ
ก๊อตเซนบักฮา
คิดดีๆก่อนนะ มันมีอะไรเล็กที่กว่าหัวนมอีก
ผมว่าผมขอตอบ นิ้วก้อย
เอ้ย
นิ้ว
หัวนม
รูหู
ก้อย
กับนิ้วก้อย
ผมต้องแยกไหมนิ้วก้อยเท้านิ้วก้อยมือทำไมถึงไปชอบนิ้วก้อยวะ
รูหูพี่
ไม่ไม่ไม่
กูอยากรู้แค่นี้แหละ รู้ผมรู้แล้ว
จมูกจำโอ้ยไม่เกี่ยวกับหน้านี่หว่า
อ่ะ ผมขอวัดดวงกับคำตอบนี้เลย
ไม่ไม่อย่าอย่าไปอัดยานะ
พี่หมองก่อนเลยพี่หมองก่อนเลยพี่หมองก่อนเลย
อะไรนะ
หัวนมหรือนิ้วก้อย
เอาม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 า
ไอ้เหี้ยโคตรแปลกเลยเอาจริง
เราชอบอะไรแบบนั้นน่ะ
อ่ะเฉลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าชอบนิ้วก้อยนี่คือแบบว่าไง
ก็โชว์ได้แต่ว่าหัวนมก็โชว์ได้เหมือนกันดูไหมล่ะ
ว้าว เอาไว้ดีกัน
จะโชว์ไหมล่ะ
อนุอนุอย่าไปยอม
ขออนุญาตฟังคำตอบที่
อย่าไปยอม
เอาหนูชอบคุย
ถูกต้องฮะ
โชว์หัวนม โชว์หัวนม
ไม่ไม่หนูไม่ได้ชอบหัวนม
คำตอบค่ะ
นิ้วก้อยค่ะ
และคำ
ถ้าคุณชอบนิ้วก้อย มานี่ฮะ มาหลังป่า
เฮ้ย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 
ว้าย
มึงอย่านะ
ศูนย์ค่ะ
ผมรู้ใจพี่ ผมรักพี่
คำถามต่อไปถามว่า
หน้าก่อน
ขอให้พี่เอกเลือกเบียร์หนึ่งเบียร์
หนึ่งเบียร์
จะเลือกยี่ห้ออะไร ขอเป็นเบียร์ไทยเนาะง่ายๆ เบียร์ไทยหนึ่งเบียร์ให้เลือกหนึ่งอันคืออะไร
ฮัลโหลครับ ยังยังยัง
ดูหน้าไม่
อ่ะเบียร์ไทยเบียร์ไทย
ให้พี่หมองตอบก่อนค่ะ ในเมื่อพี่หมองตามท้ายอยู่
ผมว่าไม่ต้องอาชาแน่เลยพี่
ลีโอ
เกม
แบบพี่เอกนะ ดูดบุหรี่มัมโบโลขนาดนี้ กินเบียร์สิงห์
ไม่ต้องไม่ต้องเหตุผลในเกม
อ่า
แค่นั้นพอ ดูดบุหรี่มาโลกิน
ลีโอ พี่หมองตอบว่าลีโอและ
เอาไม่ได้เป็นค่ายใช่ไหม
อ่า
อะไรคะ
ตอบเป็นค่ายหรือ
ไม่ไม่
ไม่ต้อง
เป็นเบียร์
ไม่ตอบตอบยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อ
ค่ายค่ะตอบยี่ห้อยี่ห้อขอยี่ห้อไทยค่ะ
จะแบบ บัตรไวเซอร์จะอะไรก็ได้
ไฮนิเก้น
ไม่ไม่ยี่ห้อไทย ยี่ห้อไทยง่าย
เอายี่ห้อไทยยี่ห้อไทย
ๆ
เก้น
ภาพลักษณ์กูดูเป็นคนไฮโซขนาดนั้น
เฮีย เบสิงกูพลาดแล้ว
เบียร์ชาเอ่อเบียร์ลีโอ และเบียร์สิงห์ค่ะ
ครับผม
น้องเนิร์ดคะมีคนตอบถูกไหมคะ
เบียร์ช้าง มีค่ะ
อ่า
ว้าว
ไอสัตว์ไอ้กูโดนแล้วแหละ
พี่หม่องโดนนะเอางี้ถ้าพี่หม่องแบบสาม
และคำตอบนั้นคือ
เดี๋ยวขอกินเบียร์ช้างก่อน
ทัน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 
กูก็ไม่กูก็ไม่ได้คิดว่ามันค่าย
ลีโอ
ทันทันทัน
ไอ้ยลี
ไอ้ยสิง
ลีโอ
โอลี
สิง
และช้างเอ้ยและสิงสิงสิงเออ
สิงกับลีโอ
สิงสิงลีโอ
ทัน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 และคำตอบนั้น
ลีโอลีโอ ลีโอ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 หมดแก้ว
มึงควรจะตอบช้างเลย
ดื่มก่อนค่ะ
ก่อนไหม
ดื่มก่อนค่ะดื่มก่อน
หมดแก้วก่อนไหม
มึงควรจะตอบช้าง
หมดแก้วก่อน
ไม่อันนี้ในเกมในเกมไม่เกี่ยว
พี่โจพี่โจขอขอท่อนถูกหน่อยขอท่อนถูกหน่อยไม่ไหวแล้วคนตกแล้วขอขอ
เชี่ยฝนตกว่ะ
อ่า
หนึ่งท็อปหนึ่งท็อป
ฟุกฟุกเฉลย
เฉลยค่ะ
ดื่มยังคะ ดื่มยังคะ
กดรีโมทให้หน่อย
คำตอบนั้นคือ
ลีโอ
อ้า
มาแล้วพี่มาแล้ว
ย สองต่อหนึ่งค่ะสองต่อ
พี่หม่อง
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
หนึ่งค่ะ
ได้
รูปท็อปอ่ะ เชี่ยเมื่อกี้กูก็ตีตื้นบักมอส
ไปค่ะคำถามต่อไปคำถามง่าย ๆ
อ่า
มึงอัดยาวเลยเหรอ
ไม่เก็บอยู่
ขอเมนูอาหารตามสั่ง
เอ
อุ้ย
ที่พี่เอก
อ
เลือกและชื่นชอบหนึ่งเมนูค่ะ เมื่อกี้พี่หมองตอบถูกใช่ไหมคะกลับมาที่เกมค่ะ
มึงหยุดเลย มึงหยุดเลย
อ่ะ
เกมตอบก่อน
อะไรพี่
พี่เอกเนี่ยนะผมว่าขอเป็น
หีหี
โอ๊ยมึงจะเอา
ตัวเดียว ตัวเดียวอันเดียวต้มอ่ะไม่ใช่
เฮ้ย ถ้ามึงพูดอย่างนี้กูเงียบแล้วนะไอ้สัตว์
เอาไอ้สัส
ผมขอตอบพี่เอกว่า เป็นกระเพราทะเล
กับ
อ่ากระเพราทะเล
พี่หม่อง
พี่หมองค่ะ
เจ้าอุ้ยเจ้าอุ้ย
เดี๋ยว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 
เจ้าอุ้ย
กระเพราทะเล
เอ้ยมันเป็นทีมนี่หว่า
หมูทอดกระเทียมหมูทอดกระเทียม
เจ้าอุ้ยเจ้าอุ้ย
หมูทอดกระเทียมหมูทอดกระเทียม
หมูกระเทียม
เออหมูทอดกระเทียม
เออ
เดี๋ยว ก่อน
ตอบว่า
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง พวกมึงก็แอบบอกกูนิดนึงก็ได้
มันยังไม่ตกมันยังไม่ตก
เมื่อกี้ก็บอกกูอีกกูก็ตายเหมือนกัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หมูทอดกระเทียมครับ
เขามาแค่
เชื่อกู
อ่า
เขามาแค่เยือน
ถ้ามึงครอบปุ๊บหายใจไม่ออก
เขามาเยือนเฉยๆเขามาเยือนเท่านั้นเอง
อ่าอ่าตอบมาแล้วสอง
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
คำตอบก็คือ
กระเพราทะเล
กะเพราทะเลและ
หมูทอดกระเทียมครับ
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
พี่ยังไม่จบแล้วเนี่ยกับพี่เอกนี่
มี
ถ้าผิดข้อนี้มึงกินข้าวพี่เลย
อันเดียวกัน
อะไรนะ
มีคนตอบถูกค่ะ
โอเค มีคนตอบถูกนะคะ
มีคนตอบถูก
กินไหมฮะกินไหมฮะ
ไม่รู้
ค่ะ
กินเลยไหมฮะ
ว่าจะเป็นพี่หม่องหรือจะเป็นน้องเกมนะคะ
กินเลยไหมฮะ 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 กินเลยไหมฮะ
และคำตอบนั้นอีวีดอกอีวีถ่ายวิดีโออีดอก
ให้หมูทอดกระเทียม
และคำตอบนั้นคือ
ดูบุหรี่
พี่มองค่ะ
ว้า
อ่าครับ
หมูทอดกระ
เอาแล้ว ไม่มีพี่ไม่มีน้องก็ตอนนี้แหละ
ดีเจ เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนห้ามใบค่ะ
ไม้หมดยัง
พี่หมีห้ามใบ
ไม้หมดยัง
เวลาประทับใจมาถึงแล้วค่ะ
ไม้หมดยัง
เวลาตื่นเต้น
ดูสีเฉย
ข้อสุดท้ายง่ายที่สุด ง่ายที่สุดในโลกเลยนะคะ
มี
ข้อสุดท้ายง่ายที่สุดในโลกเลย
สองสองแล้วใช่ไหมนี่
ฮะ
สองสอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สองสองค่ะสองสองค่ะ
อีก
อย่างนี้
ข้อนี้เป็นข้อตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะและใครจะเป็นผู้แพ้ค่ะ
แล้วพี่เกิ น อนุอารินบ่อยมากเลยนะ
คำถามคือ
เนื้อด้วยดิพี่เนื้อด้วยดิ
ตึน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 ต
ตึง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 ต
พี่เนื้อด้วยดิ
ึง
ึน
พักโฆษณาสักครู่ค่ะ
มึงยังไม่ตื่นอีกเหรอ
แปดมาตรฐาน
กูตื่น
พักโฆษณา
อร่อยหรือ
นานแล้วนะ
สักครู่ค่ะ อ่ะเริ่ม
เปล่า
ไซส์
เริ่ม
ไซส์กางเกง
เออ
ของพี่เอกไซส์เท่าไหร่คะ
เค
อ่าห้าสิบหก
เมื่อกี้ใครตอบถูก
ห้าสิบสองห้าสิบ
ไม่ห่วง
พี่ลองตอบถูก
สอง
เกมตอบก่อน
สี่สิบเก้า
เกมตอบก่อน
อันนั้นมันไซส์อะไร
เอาเป็นนิ้วนะเอาเป็นนิ้วนะ
เป็นนิ้วค่ะเป็นนิ้วนะคะเป็นนิ้ว
ขอขอขอเป็นนิ้วนิ้วเป็นนิ้วแล้วกันขอขออนุญาตเป็นนิ้วแล้วกัน
ยี่สิบเก้าไอ้ยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่สามหกแล้วว่าไป
ไม่สามสิบนะ อันนู้นสามสิบนะ
ห้าสิบสอง
ผมขอตัวช่วยได้ไหม
ไม่ใช่ถุงยาง
ผมขอตัวช่วยได้ไหม ผมขอจับเอวเอวพี่เอกได้ไหม
อ่ะดูไม่จับไม่ได้
อ้าว
ให้ดูให้ดูให้ดู
เอาดูเหรอ
ข้าแมวหน่อย
พี่
ให้ดูเฉยๆ
ทายนะไม่ได้เหรอ
ไม่เอานะ
ฮะ
ง่ายกว่ากันนะ เอาเสื้อขึ้น
เอานะสิบสี่หรือเปล่า
เอาเสื้อขึ้น ยี่แปดยี่แปด
อ๋อไม่ไม่
อะไรพี่เดียพี่หมีจะอ้วก
มันทะลึ่งไปทะลึ่งไปมันจะส่วนตัวส่วนตัว
ให้ดูไหม
เฮ้ย ไม่พี่ แรงแรงไอ้แก้วพี่ปะเนี่ย
เอาเสื้อขึ้น เอาเสื้อ
ผม
อ่ะ
ขึ้น
ขอตอบอ่ะผมขอตอบ
จริงๆไหม
ผมขอตอบ
กูพิมพ์ไม่แล้วข้อข้อแรกเลยแต่กูไม่กล้าถามว่ามันส่วนตัวไป
ผมดูแล้ว ผมดูแล้ว
อันนี้คือไซส์ L แต่ว่ากางเกงก็คือใส่ตรงนี้
อ่าอ่ะ
เออเออเออ
คำตอบค่ะ
ผมขอตอบเอวพี่เอกสามสิบนิ้ว
สามสิบนิ้ว
สามสิบนิ้วเลยจบ
เอกถ้ากูตอบถูกให้กูถีบไหม
พี่หม่องคะอย่าเพิ่งสิพี่หม่องคะ
ไซส์ X
ถ้ากูจะตอบ 30 นิ้ว
พี่หมีเอาสองขวดพี่
กูก็คงจะเหมือนบักเกม
เอาเบียร์สองขวด
ไม่ได้ไง
กูตอบ 32
อุ้ย
ใหญ่ไปใหญ่ไป ใหญ่ไป
ไปเลย
ใหญ่ไปใหญ่ไป
เชียร์เชียร์ก็เชียร์
เปลี่ยนเปลี่ยน
กองเชียร์บอกไม่ถึงสามสิบ
เปลี่ยนพี่เปลี่ยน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  พี่หมีมึงจะมาเป็นผัวกู
พิธีกรคะ
เดี๋ยว
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวนะฮะ
แต่เมื่อกี้พวกมึงก็บอกกูอย่างนี้นะ
เมื่อเมื่อกี้ไม่บอกหมูทอดกระเทียมถูกได้
อย่าบอกห้ามบอก
พี่หมี พี่หมีมึงจะมาเป็นผัวกูไม่ได้นะ
น้องเนิร์ดคะมีใครถูกไหมคะ
อ่า
ว้าย
เดี๋ยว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 พวกนี้มันมันมันเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเกมใหม่
อะไร ไม่ได้ต้องตัดสินแล้ว
เปลี่ยนเกมใหม่
อ่า ขอไฟหน้าไฟหน้ามา
ไปนอนมีคนตอบถูก
โอเคค่ะ ต่อไปเป็น
กูตอบยี่สิบเก้าแล้วกัน
ผลที่จะเฉลยนะคะว่า
เฉลยเฉลย
แล้วทำไมมันแดงหมดเลย
ใครจะเป็น
เออบัง
คำตอบที่ถูกต้องและผิดนะคะ
เดี๋ยวก่อน
งานไง
อะไรคะ
แดกพี่หวังแดกแดกพี่แดกพี่
จะพูดอะไรคะ ผู้เท่าแข่งขันจะพูดอะไร
แต่ปกติเขาไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
เอกมึงหนักเท่าไหร่
ดากไม่รู้ใครจะไม่รู้ดากว่าให้ดูดากก็ได้อะ
คุยผมไม่แตกคนเดียว
ดากหลวง
กูก็บวชยาเหมือนกัน
รีบรีบตอบเลย
ว้าย
เอารีบตอบ
ฉันนี่ดอก
เท่าไหร่
คุยผมไม่แตกเลย
อ่ะคุณเกมตอบว่ายี่สิบแปด
เมื่อกี้มึงตอบอะไร
สามสิบ
อ๋อสามสิบ
สามสิบนิ้ว
มึงตอบยี่สิบแปด
ไปสามสามผมตอบสามสามผมตอบสามสามนิ้ว
ไม่ใช่ เมื่อกี้ตอบเท่าไหร่นะ
สามสามนิ้ว
ไปหมดแล้วไม่รู้
สามสามนิ้วสามสามนิ้วผมตอบสามสามนิ้ว
เมื่อกี้พี่ตอบอะไร
ไม่ยี่สิบสาม
ไปสามสิบสามสิบ
สามสิบ
สามสิบนิ้ว
กับสามสองเออ
เออ กูตอบสามสองโอเค
มา
ให้มันไปรู้ไปเลย
และคำตอบที่ถูกต้องคือ
พี่บองแดกเลยพี่แดกเลยพี่แดกเลยเหมือนร้านแบบเกี่ยวกับ
ตัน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 ตั
อะไรนะ
น
เกาหลีอะร้านแบบ
พี่หมองกิน
เกมถูกสามสามสิบเหรอ
ผมหมอเป็นผัวพี่ ผมหมอเป็นผัว
อ๋อเหรอ
เขานำมาสองคะแนนแล้วพี่หม่องพี่หม่อง
สร้างขึ้นมาเพื่อแกล้ง
อ่ะยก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 
จะพูดอะไรไม่ได้ตอนนี้
สร้างขึ้นมาเพื่อแกล้งพี่มอง
ความรู้สึกยังไงคะ ตอบหน้ากล้องแป๊บนึงขอขอสัมภาษณ์ก่อนความรู้สึกเป็นไงคะ เป็นผู้
พวกมึงอ่ะ หยุดหุบปากไปเลย
อ่า
ยุยพี่หมีมึงพอเลยมึงพอเลย
เอาช่วยได้ตั้งสองข้อ
อะไรนะ
ช่วยได้ตั้งสองข้อ
โอ้ยตีเสมอแหมเฮ้ย
อะไร
กูไม่ยอม
เอากินก่อน กินก่อน กินก่อน
ตาหน้าไงพี่บองแก้ตัว
ตอนนี้ ส่งคนไปซื้อโซจูก่อนหมดแล้วค่ะ เอาเงินมาด้วยอ่ะ
เอาไปเลย หมดตัวละหมดหมดละจริง
สนับสนุนจากพี่หม่องดีเจ MCM ยาหม่อง
กูไม่เอาตังค์มาวันนี้ เอางี้ เอางี้
เอาไง
เดี๋ยวเกมนี้กูเล่น ทายกู คนที่เล่นคืออีจอร์ด
เอาทำไมต้องเป็นกูด้วย
มึงนั่งข้างกู เดี๋ยวมึงกูจะรู้เดี๋ยวมึงจะรู้
ไม่เกี่ยวเลยนะคะไม่ค่ะไม่